ครับพบกันกับตลาดงัวเชียงหวางยโสพี่น้อง ประจำวันอังคารที่หก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดงัวพี่น้องตลาดงัว เวลาประมาณหกโมงสามสิบแล้ว มาเบิ่งบรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้อง <laughs> เป็นคนก็ยังเป็นเวียงๆอยู่พี่อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้อง งัวกะคือเกินอยู่พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว ราคามันเป็นยังไง คนก็คือยังสิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง ผู้มาหาเพิ่นก็มาหาอยู่
นอนไปน้ำตายอยู่เถียงหน้าล่ะ
ตัวผู้ก็หลายตัวเมียก็หลายบาทนี่ ถามแม่นี่ว่าเพิ่นนี่ เจ้าบาทแล้วนี่แม่นี่ชุดนี้ ฮะ
สิบห้าร้อยไป
ฮะ อ๋อสิซื้อสิขายกันอยู่เอาแม่ ตัวไหน ตัวน้อยเนี่ยสิบห้าร้อย แยกเนาะเห็นปะ แยก อันนี้แยกพี่น้องบ่แยกก็ได้ อยากแยกก็ได้อยากเหมาชุดก็ได้อ้าวเพิ่นสิขายกันอยู่พี่น้อง เพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่ นี่ก็ตัวผู้ โอ้โอ้ นี่ก็สิซื้อกันอยู่พี่น้องเพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่อ่ะ ซื้อสิขายกันอยู่ เรียบร้อยแล้วเป็นเจ็ดพะนะ ไอ้ไหนเจ็ดเจ็ดตัวไหนขายตัวไหน อ๋อหมื่นเจ็ด อ่ะไป ช่วงนี้ก็สิได้ขายกันอยู่พี่น้องควักงัวงัวก็สิได้ขายกันแน่อยู่ เปิดร้านไปเลยครับปอยตัวเนี่ย
แม่ลูก
แม่ลูกนั่นนั่นลูกอ่ะลูกเจ้าผู้
เออสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พะนะโอ้นี่สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ สูงสี่สิบห้าถึงอยู่เนาะอืมสี่สิบห้าได้พี่น้องสี่สิบห้าได้ตัวแม่แล้วลูกแยกตัวละครับเนี่ย ฮะ
ยืมมันมาต่อเนี่ย
โอเค โอ้ยกระจุงมันไปมันมาเนาะพี่น้อง ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้สีดำเข้ม สีเข้มเลย ลูกตัวผู้พี่น้อง หน้าตาประมาณนี้แหละ แล้วลูกจักตัวละครับนี่
เป็นลูกตัวหนึ่งเนี่ย
ลูกตัวหนึ่งเนาะเอามีเบอร์ป่ะครับมีเบอร์ป่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
หกสามแปดสาม
หกสามแปดสามเท่าไดก่อน
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามต่อรองไป
โอ้ยอันนี้สองหมื่นสาม
อ๋อสองหมื่นสามพี่น้องสองหมื่นสามนี่แม่ลูกเด้อนี่ลูกมันพี่น้องลูกเล่า อ่ะสนใจก็โทรหาเราเด้อพี่น้องอืม งัวเดินทางมันก็สิได้ขายของเพิ่นนี่เนาะอืมก็ต้องโทรบอกโทรเช็คโทรหยังก่อนไปกันสนใจ งัวก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็ตัวนี้ก็แม่สาวบ่นี่ แม่สาวบ่ครับนี่
แม่สาวแม่สาว
แม่สาวทั้งคู่เลยเนาะโอ้หน้าคือกันพี่น้องบ่งัวพี่น้องบ่
ว่าข้อเดียวกันพี่น้อง
ข้อเดียวกันพี่น้องกันเนาะนี่เนาะจักบาทอ่ะ
รายละหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าตัวละหมื่นเจ็ดพันห้า ต่อรองไปพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยนี่ เอามีเบอร์วะว่าให้ครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
ห้าหนึ่งสี่สี่
ห้าหนึ่งสี่สี่เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้อง งัวเล่าพี่น้อง โทรกับประมาณนี้แหละพี่น้อง แม่สาว ราคาก็เราก็บอกไปแล้วนี่ แต่มีจุดมีอย่างแน่นิดน้อยนำลังนึงก็ไข่อยู่พี่น้องไข่อยู่เล็กก็งามดีอยู่ อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรเข้าไปพี่น้อง โทรเข้าไปโทรมาหาเพิ่นเลย โทรส่งรูปส่งไลน์ไปให้กันเมืองก้อนก็ได้พี่น้อง ส้นทางเขาพี่น้องแล้วมึงส้นทางเขา ว่างั้นก็ส้นทางไอ้ ควายวันนี้ส้นทางเขา ตลาด อีกป้องหนึ่งวันเท่าไป โอ้ควายมั่วกันแน่นแน่นกันพี่น้องแน่นเลย แน่นมาคักเลย หายไปเลยแม่ลูกไงพ่อให้ ฮะ สามหมื่นสอง แม่ลูกลูกตัวเมียเนาะ ลูกตัวเมียแล้วลูกจักตัวแล้วนี่ ลูกสองแล้วเนาะสูงมาร้อยสี่สิบ เจ็ดถึงอยู่ สี่ห้าสิบห้าสิบลงประมาณนี้เนาะ เอา เอามีเบอร์ป่ะพ่อมีเบอร์ป่ะเบอร์โทรนี่ศูนย์หกสอง หนึ่งเจ็ดหก ห้าห้าสองห้าเอาโทรเข้ามาได้มั่วพี่น้อง ออกลูกไม่ไม่อยู่พี่น้องออกลูกไม่ไม่อยู่ กินนมจุบๆเลยนะ กินนมอยู่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่สูงกันประมาณร้อยห้าสิบลงอยู่น้อง ร้อยสี่ ขึ้นมันเท่าไหร่ ร้อยสี่เจ็ดได้ ลูกกับตัวเมียลูกก็งามดีอยู่ ลูกก็งามดีอยู่ผู้ใดส้นโทรไปหาเพิ่นเลยพี่น้อง แม่นี่เนาะนี่เนาะ แม่สาวบ่ครับนี่ เปิดหลายปานใดนี่ อันนี้สองหมื่นสองพันนะ สูงร้อยสี่สิบห้าถึงอยู่ด้วยพี่น้องร้อยสี่สิบห้าแม่สาว มาเงินหางเล่เขาพี่น้องหางเล่เขา สีแดง มีมีตรงนั้นน้อยหนึ่ง น้ำลางน้ำนึ่งกับไข่ นี่ตัวเบอร์โทรป่ะพอพอมีเนาะไอ้พอมีเบอร์โทรพี่น้อง คนที่ยังมึงดีเนาะอ่ะ บรรยากาศซื้อขายงัวนี่อีกแม่นึงเนาะ เนื้อจากจากเลยเนี่ย จักบาทแล้วน่ะนะจักบาทนี่
เดี๋ยวก็เพิ่นหกหกพันหา
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นหกพันหา
เดี๋ยวหกพันหา
เอ๊ะไปใส่วะ
หายังนี่
หาไอ้นั่นมัน
โอ้โอ้ อ่ะ
ยา
เดี๋ยวน้ำเพิ่นนั่นวะ
หา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิซื้อเท่าใดได้กันไป คือกำลังต่อรองกันอยู่
เจ้าสอรอง
อ๋อกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องกำลังต่อรองกันอยู่เพิ่นสิซื้อสิขายกันอยู่พี่น้อง งามๆสีแดงเข้ม คนกับมึงลาอะไร
ไปแดงดิ
หายไปเลยยังไงนี่
นะครับ
นี่ตัวนี้
คนเดียวสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าแม่สาวอ่ะ
ซื้อมาแสนกว่าครับ
เออซื้อมาแสนกว่า
รูปแล้วครับ
ย่อมรูป
แต่ว่าก็บ่รูปลายดอกขายลูกมันไป
ขายลูกแล้วบ่รูปอยู่แต่รูปก็บ่ปานใดพะนะโอ้ย ขายลูก ขายลูกได้หลายปานใดล่ะ
ขายลูกหมื่นกว่าบาทนึง
โอ้หมื่นกว่าบาท มันท้องบ่
มันแจกลูกมา
โอ้กันท้องอยู่ซื้อเลยพะนะ
กับสมออกกับท้องเนาะตอนตอนนี้สมหัวไฟเอง ไปแยกลูกออกมันคือหมู่บ้านนี่
อ่า
น้ำมืออีกก็ได้เลยผมสมว่าขายขายเลย
นะ ดี
โอ้ยครับเดี๋ยวนี้สี่สิบสอง
เดี๋ยวนี้สี่หมื่นสองพันบ่โอ้งัวลำแสนขายสี่หมื่นกว่าเนาะ
โอ้ย
คนที่ซื้อเราอยู่เอาเบอร์ได้นี่เบอร์ได้นี่ตัวนี้ ศูนย์แปดสอง ห้าห้าหกหก
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดอะโทรเข้ามาเลยพี่น้องครับงัวรถเพิ่งรถกับเขาไปอยู่นอกน้องนี่นี่ไงนี่ งัวลำแสนแต่ว่าขายราคาลำหมื่น นี่เบอร์ไม่ยังติดเอฟพร้อมเด้อพี่น้อง โทรติดต่อเราไปพี่น้องแต่ว่าเราขายลูกไปแล้วลูกก็ได้ เราแบบว่า เราก็ขายกันอยู่พี่น้อง อ่ะ แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะของมาแต่พ้นไส้แม่ใหญ่หลายไปไหนนี่แม่นี่ ฮะ เท่าไหร่ก่อน หกสิบเก้า หกหมื่นเก้า หกหมื่นเก้า สูงร้อยห้าถึงอยู่พี่น้องร้อยห้าถึงอยู่นี่ หกหมื่นเก้าลูกสีแดงดีครับ เราเป็นลูกผู้ใดเลยนี่ ฮะ แจ็คพอตอ่าลูกแจ็คพอตพะนะ เราเป็นลูกแจ็คพอตพี่น้อง แจ็คพอต
เขาเขาวันว่ารถหล่อมาก
สีดีพี่น้องปลายเชียงคุณพร้อม คุณพร้อมคุณพร้อม ก็ให้เราหกสิบสามพะนะอ๋อทั้งรถก็แล่นออกแล่นเขาพี่น้องอันนี้ก็แล่นเขาอันนั้นก็แล่นออก
จวดกันอยู่นี่
เอ๊ะมากันนี่บ่ โอ้งามเนาะสีสีแดงดีเนาะ คุณพร้อมบ่นี่ไหม
งัวงัวลูกแรกงัวนิสัยดีเนาะ
ลูกแรกพร้อม
เออ ตะกี้ก็บ่ห้องซ้ำนี่เด้
เว้ยตะกี้มัน ลูกแรกอีกต่างหากกันวะ
เออลูกแรก
โอ้ลูกแรก เดี๋ยวนี้มันก็ต้องตามน้ำ
ตามน้ำ
ถือก็ต้องจำเป็นก็ต้องถือ
อืมแต่ห้องซ้ำนี่แต่ห้องซ้ำนี่ยังมาห้องหลายแล้ว
เอามาเป็นแสนกันย่อมลบทุน นี่เรียบร้อยกันอยู่นี่กำลังสิซื้อ
มันมันเก่ามาหลายแล้วแต่ห้องซ้ำนี่ยังว่าหลายอยู่ เออ
มันถือกันละ
คือขายไปตามร้อยมัน
ถือกระถายดำถือกันละเนาะอืมเขาออกมาถือกันย่อมลุบแน่ ธรรมดาธรรมดาอ๋อรถกระแล่นออกแรงเขาพี่น้อง รถกระแล่นออกแรงเขาโอ้มามาลบมาลบมาอีละโอ้ยลบลบลบอยู่มาเนี่ยเพิ่นนะอ๋ออยู่เพิ่นนะเออ อืม เอา รถกระแล่นออกว่าท่านใดให้กันพี่น้อง เอาเขาหยุดไปที่ตัวนี้ก่อนไม่ก่อนพี่น้องหยุดไปก่อน เอาไปซื้อไปขายกันนี่พี่น้องเอาให้เพิ่นซื้อเพิ่นขายกันก่อนไปพี่น้อง แม่นึงน้องพี่น้องแม่ใหญ่จักบาทดูจักบาทเนาะครับพอให้
อันคมนี่ผมอยาก อันห้องไปเช่าเจ็ดเนี่ยคมนี่ครับ
สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับสองหมื่นเจ็ดครับ
ถ้าไก่ๆมันยังเห็นเบิด
ครับ
สองหมื่นเจ็ด
อันตัวคุณกับข้อมูลคือกันครับ
ผมนั่นเท่าไหร่
ทำเดี๋ยวราคาเดียวกันครับ
สองหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับตัวเมียลูกตัวเมียครับสวยๆตัวเมียทั้งคู่ครับต่อรองกันได้ครับส่งฟรีร้อยโล
แม่ตัวลูกตัวเมียอันนี้ตัวเมียทั้งคู่เลยนี่ อ่าผู้ใดสนใจโทรมาเลยต่อรองไปเลยส่งฟรีร้อยโลเอาเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
อ๋อโทรมาหาพอให้เพิ่นเด้อจะจอดกันส่งฟรีร้อยโลพะนะ
ฟรีร้อยโลเลย
โอ้ร้อยโลก็ไกลเด้เนาะอืมไกลอยู่พี่น้อง ไกลอยู่นี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวใจส่งมาเทือนถ้าลูกสาวงามเฮงคัก
นั่นโอ้บุ้ยดูสาวงามยังคักพะนะ <laughs> เอา บอกว่ากันไปพี่น้องโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป พี่น้องอ่ะ สวัสดีครับพ่อเวลาไม่ได้ว่าหูนี่นี่สายหูพี่น้อง
ที่สอง
สี่หมื่นสองแม่ลูกเนาะอ่านี่ หาพ่อเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจสายหูโทรมาหาอีพ่อเลยนี่อยู่เฮียนมีอีกว่าพ่อนี่
นี่
เออนี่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 เขาบอกไงเขาบอกผมไม่ไทยหูคักๆให้แน่ว่าท่าน นี่เราหูแท้เลยพี่น้องสูงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบถึงอยู่หรอกเนาะ
โอ้ยไกล
ร้อยหกสิบพุ่นละพี่น้องนี่สายหูแท้เลยพี่น้องคุณนาโนกนานุ่นไงพร้อมเลยลูกจักตัวละครับนี่
ตัวเดียว
ลูกตัวเดียวนี่ลูกแรกเนาะอืมติดป้องคอป้องขาพร้อมเลยพี่น้อง คุณนาแล้วก็ลูกก็ลูกกับหูกันพี่น้องลูกกับหูกันนี่นาโนกนานุ่นอยู่นี่โอ้สูงใหญ่งามดี หูกระทบพร้อมตัวนี้ลูกหูกระทบนี่ผู้ใดสนใจสายหูอีพอเนาะเอาพอเบอร์เนี่ยพอ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
สามสามศูนย์
ศูนย์เก้าสามสามสาม ยังอีก
ศูนย์เก้าสามสาม ห้าเก้า
ฮะ ห้าเก้าสองแปดสองเนาะเอาอีพอโทรมาได้ยโสเนาะพอละนี่พี่น้องหูกระทบลูกแต่ว่าลูกหูกระทบแต่ว่าแม่มันหูแท้เนาะแต่ว่าลูกหูกระทบแล้วพี่น้องนี่พวกมึงโก้งสางจังสิพี่น้องใหญ่ อ่ะนี่ใหญ่มึงคักๆเลยพี่น้องแต่มันย้อนแสงจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามันย้อนแสงหางเลยเขาหางก็งามดีอยู่พี่น้อง อ่าผู้ใดเครื่องดำพร้อมอ่าผู้ใดสนใจโทรหาอีพอเด้อนี่ นี่สายหู มันย้อนแสงจังน้อยเดี๋ยวไปถ่ายฟังคุณอีกจังน้อยพี่น้องถ่ายฟังคุณก็คักเลยสายหู ไอ้ให้อีพอมึงคักโอ้มันสิเข้าไปได้วะล่ะ เข้าไปได้อยู่พี่น้อง สีก็สดใสดีพี่น้องสีสดใสดี หางงามดีเลยเขาแปะลากดินพุ่นละเล็บก็งามอยู่พี่น้องเล็บก็ใส่ได้อยู่ ลูกหน้าลูกเล่าไป อ๋ออ๋อบ่แม่นมันสิขึ้นแล้วบ่ <laughs> มันสิขึ้นแล้วเด้นี่เนาะ อ่าสิขึ้นแล้วพี่น้องสิขึ้นแล้วคันเอาไปนี่ไปผสมอีกได้เลยนี่ อ้าวผู้ใดสนใจโทรหาอีพอเพิ่นเด้อพี่น้องอ่าจัดจอกจัดส่งพี่ก็โทรบอกโทรรายละเอียดกันอีกพี่น้องอ่ะ สายหูโตใหญ่ๆแล้วพี่น้อง งงงเล่าพี่น้อง อ่ะ รถก็ต้องเข็นออกย่างออกย่างเขาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนเอานอกก่อนพี่น้องเอานอกงัวกระหลายอยู่ ก็แม่หนึ่งเนาะนี่ก็โค้มหนึ่ง อ่ะได้ซื้อได้ขายกันอยู่พี่น้องที่ได้ซื้อได้ขายกัน นี่ก็ตัวผู้พี่น้อง นี่หูอีกตัวหนึ่งพี่น้องอ่ามันหูอีกตัวหนึ่งเด้อนี่หู นี่หูอีกตัวหนึ่ง เปิดร้านไปไหนครับหูตัวนี้ เปิดร้านไปไหนแม่ลูกบ่นี่ ลูกเรียบร้อยแล้วแม่นี่หลายไปไหนแม่นี่ แม่จะได้สามหมื่น โอ้สูงร้อยหกบวกเนาะนี่เนาะ อ่านี่ลูกเล่าพี่น้องนี่ลูกเล่าลูก ลูกหูกระทบแต่ขายไปแล้วนี่ลูกเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ สีก็ได้อยู่พี่น้องลูกได้เรียบร้อยแล้ว ลูกแรกเด้อนี่ลูกแรกนี่ แล้วลูกตัวผู้พี่น้องเรียบร้อยแล้วนะติดป้ายติดยังเรียบร้อยแล้วเด้อแม่เราอีกได้สามหมื่นนี่พี่น้อง พร้อมผสมแล้วเนาะพ่อเนาะพร้อมผสมแล้วนี่สูงร้อยหกถึงพี่น้องร้อยหกถึงสูงตัวนี้สูง พูดน่ะท่วมหัวคนก็เห็นแต่หัวมอมไม่มอมไม่ได้พี่น้อง นี่ตัวนี้สูงพี่น้องสูง สูง หลายไปได้ก็สามหมื่นบ่ สามหมื่นเนาะ มีอะไรเราได้ลูกจักตัวแล้ว เอาเบอร์โทรนะพอเบอร์โทรเบอร์โทรมีบ่ เอาเบอร์โทรเนี่ย เบอร์โทร ครับ ศูนย์แปดแปด สามเก้าสอง ศูนย์สองบอก เก้าห้าเอาโทรมาเด้อพี่น้องผสมแล้วมั้นี่อ๋อผสมแล้วพี่น้องผสมแล้วเด้อนี่นี่ตัวใหญ่งามๆพี่น้อง สูงคนเขาก็มีน้อยลูกแรกพะนะ ลูกตัวสองในท้องอ่ะ สายหูพี่น้องสายหู ผู้ใดสนใจก็โทรหาเพิ่นไปได้เด้อพี่น้องอ่ะ อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ ตลาดงัว ได้หูอยู่สองตัวพี่น้องอ้าวตลาดงัวเชียงเชียงขวางยโสคลิปแรกเอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ
แม่มันก็มา